ฮัลโหล ฮัลโหล ถูกใจก็ดูกันไป สวัสดีฮะ วันนี้อยู่กับผมในเกมที่มีชื่อว่า TWKP บางคนอาจจะแบบเกลียดเสียงทะเลนทะเลนของผมก็ขออภัยณที่นี้ด้วยฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะมีคนหลายคนเกลียดขี้ปากผม โอเค คันนี้ก็เล่นไหนลืมดูมุมกดมาเลย มุมกดค่อนข้างจะใหญ่อ้าวโอเค very good นะ มุมเงยได้ดีนะ แต่ว่ากดก็ค่อนข้างได้อะแต่ผมไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอก โอเค เยอะมากครับฝั่งนู้น ต้องมีคนลงเขาไปยิงจากด้านนี้แน่นอนนะ ซึ่งเราก็เห็นกันอยู่แล้ว จะโจ้งๆขนาดนี้ เขาต้องไม่ยิงเราฝั่งนี้อยู่แล้วฮะ แต่เราไม่เห็นเขาวะ เขาล่องหนเหรอวะ เขาใช้วิชาล่องหนหรือไร เมื่อกี้กูยังเห็นอยู่เลย งงจัง เงยถ้ามาตรงนี้ผมเดี๋ยวโดนอัดสองทางหรือเปล่า ถ้าอยู่ตรงนี้อาจจะลันลายยิ่งกว่า โอ้เพื่อนตายเป็น โอ้โห หลังเขานะมีคนนะ KV2 เฮ้ย กูไปเลยเพื่อน มาติดกูอีกกูก็ตายดิเพื่อน มีทางช่วยยิงหน่อยวะ ทางช่วยยิงอยู่ ทางช่วยยิงอยู่ครับ โอ้ ตรงนี้เยอะมาก ที่รัก ที่รักตรงนี้เยอะมากครับ เย้ย ยิงหลังผม ยิงหลังผม ยิงหลังผมเลย ฮุกฮุก โอเค เย้ยตาย ไม่ทันว่ะ เริ่มมาก็ตายเลยงามหน้าไหมล่ะ ดูทีมอะสู้ได้หรือเปล่า แดงเถือกเลย เวรกรรมแล้ว อันนี้เขาทำหน้าที่ของเขาดีอะเพราะว่าเขาเป็นเดสทรอยเออร์อะซึ่งการ หันซ้ายหันขวามันจะลำบากก็ซุ่มยิงเงี้ยถูกแล้วอะ ฝั่งเราเอา เหลือแต่ทีดีก็ไม่น่ารอดนะ เพราะว่าไม่มีตัวการเคลื่อนที่มันลำบากอะยิงแรงแต่ การเคลื่อนไหวไม่ดีนี่ก็ <laughs> ไม่รอดนะฮะ จากการที่เล่นมาหลายตาแล้ว เล่นมาเป็นร้อยตาแล้วมั้งผม แต่ไม่ได้ศึกษาเรียนรู้หาอะไรเลย โอเค เอ้ยจ้า ข้างในโอ้โห เรียบร้อยเร็ว383 damage โคตรแรง จบเกมอะ พ่ายแพ้ไป น่าเสียใจจริงๆ ได้1,000 โอ้ย ตังค์ติดลบ <laughs> โดนหักไป 3,000 น่ะ เกินไปไหม เฮ้ย ทำลายรถถังข้าศึก20คันสำเร็จรับไปเลยมหากาพย์ที่นี่ เฮ้ยไอ้ไลน์นี่ที่ผมเมื่อกี้ผมดูอยู่เว้ยโคตรสวยแบบเนี่ยเห็นหลายคนเนี่ยมีกันโอ้โหโคตรสวยเลย ผมเอาไปละเลงไอ้สีเนี่ยผมเอาไปละเลงหมดเกือบหมดแล้วอะ ผมเอาไปละเลงกันหมดแล้ว เหลือแค่เอ้าอีกอันหนึ่งมันอยู่ไหนวะอีกอันหนึ่งมันเนี่ยมันน่าจะใช้ได้กับอื่นหรือเปล่า มันกดผิดกดมั่วเลยเป็นกรรมนายพรางเนี่ย อีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะดูมันหักออกไปหมดเลยวะ เฮ้ยอีกอันหนึ่งผมยังไม่ได้แลกเลยมันหายไปไหนหรือมันต้องเวล5น้อยกว่าหรือเปล่าแป๊บนึงฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ เฮ้ยหายไปแล้ว ผมยังไม่ได้แลกเลยอะเฮ้ย คือถ้ามันไม่แลกมันจะรีบคืนหรือยังไงอะ มันจะรีบคืนหรือยังไง มันหายไปแล้วอันนึง ก็ประสิทธิภาพก็เมื่อกี้ก็ค่อนข้างที่จะเห็นแล้วก็ค่อนข้างที่จะถึงใช้ได้อะเมื่อกี้โดนล้อม3ทิศ3ทางเลย ซึ่งข้างหน้าน่าจะถึงอะแต่ท่อนหญิงมันน่าจะง่ายหรือเปล่าอะเพราะว่ามันเป็นแอ่งเลยอะ โล่หน้านี่น่าจะหนาเพราะว่าจุนุนี่หนา ไอ้นี่มันหนาหน้าอยู่แล้วคันนี้ เทียบ3คันนี้นะโอเคอะผม ในความคิดส่วนตัวของผมนะผมชอบคันนี้เว้ยคิริ มันคล้ายๆชิโตะธรรมดามากที่สุดแล้วแต่แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะคล่องตัวแต่ เรื่องโล่เรื่องอะไรก็ไม่ค่อยถึกอะซึ่ง ความไวมันก็น่าจะไวกว่าทุกคันที่ผ่านๆมาชิโตะนี่ก็ไวนะถ้าผมอัพผมยังไม่อัพพี่อะไรเลย ที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้อะแต่การเลี้ยวเนี่ยมันต้องเก่งเลี้ยวจริงๆอะคันนี้ก็ตรงตัวถึกๆทนๆ สู้ได้อะทุกสถานการณ์คันนี้เลยแต่ผมชอบชิลีมากกว่าแค่นั้นเอง <laughs> มาไม่ตรงใจ ก็ไม่เป็นไรอะมาคูณ3เราก็มาเล่นอัพ จูนุกันดีกว่าเฮ้ยชิลีดีกว่าวะจูนุดีกว่าวะ เอาจูนุก่อนแล้วกันนะมา ใครชอบคล่องๆก็ไปหน้าไปสาวเบามากดีกว่าเพราะว่าญี่ปุ่นมันไม่มีรถถังเบาเฮีย โอเคจูนุ tier 6ฮะ ดูกันว่าตอนนี้เราจะเจอคู่ต่อสู้แบบใดบ้าง ไอ้หยา ไม่มี tank destroyer เลยอะ <coughs> แต่อันนี้ ผมเจ็บคอมากเลยอะ ช่วยกด sub ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ผมหน่อยก็ได้เป็นค่าเจ็บคอของผม ผมจะขอบพระคุณมากฮะ ขอบคุณยอดซับด้วยฮะ เกือบจะ200แล้วเชียว โอเค ไป ก็ขอให้มันขึ้นเรื่อยไปอย่างนี้ตลอดนะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคนเล่นเกมนี้ถึง1,000คนหรือเปล่า ที่ผมเห็นช่องอื่นๆถามว่าถึงนะผมขอแค่1,000เดียวก็พออ่ะ1,000เดียวก็พอแล้ว เขามีค่ามาม่ากินเดือนละครั้งก็โอเคอ่ะ ไม่อดตายก็บุญนะ โอเคมา ผมก็คิด ช่วงที่ผ่านๆมานี่ผมก็คิดว่าผมจะทำต่อดีหรือผมจะเลิกทำไปดีนะเพราะผมมัน ช่วงแบบหมดคอนเทนต์ไม่รู้จะทำไปทำไม คุณเคยคิด ผมจะทำไปทำไมนั่นแหละผมไอ้เหี้ยยิงไม่โดนหวย ว้า อย่ายิงผมเอาเข้าทางนี้ อ้อมหลังไม่ได้ช่วยเอา เจ้าที่รักจ๋า เจ้าที่รักจ๋าโอ้แต่ยิงก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยแรงนะถ้าเทียบกับชิโตะนี่แรงกว่าปะ ชิโตะแรงกว่านะครับ ชิโตะแรงกว่านะ175ก็ถือว่าใช้ได้อยู่แหม ไม่น่าเกลียดนะแลกกับความถึกนี่ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ตัดลำตัวไปเลยที่รัก โอเคเกิดกระสุนไว้มา โอ้ไม่ตายกูไม่ได้ไม่มีดวงที่จะฆ่าใครเลยสินะ มาอีกทีนึงตึ๊บปังโอเค very good sir เฮ้ยคันนี้มันยังไหน ไอ้เหี้ยคันนี้ผมโคตรเกลียดเลยโล แมงเด็ดโลแมงเด็ดจริงไอ้เหี้ยเนี่ย โลแมงเด็ดจริงต้องเบียดมัน เบียดแม่งอยู่กับที่นั่นแหละแล้วก็เลือกยิงจุดตามใจชอบเลย เปี้ยง ดันไว้ดันไว้ที่รัก เราต้องเอาเลือดไอ้นี่ออกก่อนเลือดไอ้คนชั่ว เลือดไอ้คนชั่วออกก่อนนะ คันนู้นฮะคันนู้นฮะ มีคันหนึ่งนะฮะ ยิงตัดลำตัวไปเลยอ่ะโอ้ตีนตะขาบ เลือดมีรถเหมือนกันโอ้ยมันก็โอ้โหเฮียมึงก็ดูกูก่อนดิกูยังไม่ได้หันเลยมึงจะรีบเดินไปไหนวะ โอ้เกมไม่ใช่เกมอะคนนี่เฮีย โอ้กูก็ติดเนี่ยกูอุตส่าห์ทำคุณบูชาโทษชิบหายเลยดูดิเพื่อนตายเลยเวนอันนี้กูจะยิงในที่แรกแล้ว อยากฆ่าได้ฆ่าอ้าวไอ้เหี้ยยิงติดรถอีก โอ้กูกระเถิบไปไม่ได้แล้วเอ้ายิงอัดเลยเพื่อน ไม่ยิงกูยิงนะโอเค อีกคันหนึ่งฮะโอ้โหมึงก็ดูก่อนดิมึงจะเดินหน้าอย่างเดียวเลยอะเฮ้ย ถามจริงโอ้สะท้อนออกไอ้เหี้ยกูเลยไม่ได้เล็งเลย แป๊บหนึ่งฮะ ผมอาจจะหัวร้อนช่วงนี้เครียดๆด้วยโอเคชนะ แม่ไอ้คันนี้เชอร์แมนไอ้ เฮ้ยอเมริกาจริงเหรอวะ กูนึกว่าเสิงเจิ้นเล่น กูยังไม่ทันออกเลยก็เรียนใจเย็นดิ แม่ อาจจะหัวร้อนนะ อ๋อขอโทษด้วยนะที่นี้ แล้วก็ใครมาชวนอีกแล้วถ้าเขาไม่เล่น tier เพียวกับผมผมกดออกเลย Frozen to อะไรเนี่ยคาเนกิ ก็ชื่อ นะฮะ ผมมีแค่ tier นี้แหละฮะ tier นี้มากกว่านี้ก็ไม่ได้หรือป่ะ ต่อจากจูนุเป็น tier 7มันเป็นจูโตะใช่ป่ะจูโตะ ผมต้องอัพเป็นจูโตะก่อนนะเพื่อเราจะได้รู้ว่า เฮ้ยชิเซ่ เท่อยู่นะ ไทย71โอ้ยไทย71ทำไมผมเล่นเกมมันเนี่ย Tank Force มันเป็นของจีนวะของญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอเนี่ย โอ้ไทย71คือเยอะสุดเลยใช่ไหม โอเค โอเคพอละไปเลยครับ Let's go อ้าว เหตุใดเล่าอ๋อเจ้าถึงเปลี่ยนแปลง <laughs> ผมกด tier 6เลยฮะ แต่เขาเลือกกด tier 3ใช่ไหมเมื่อกี้อ๋อให้ผมเล่น tier 3เหรอได้อะ อ่ะผมเล่นคันนี้ให้แล้วกันมาผมกด tier 4รอเลย อ๋อแล้วเมื่อกี้เขากด tier โอเค tier 4เท่ากันไป let's go โอเคมี เล่นกับคนทุกท่านเขาเข้า Discord มามันจะดีกว่านี้มากอะ อยากคุยกับเขามากเลย แต่ละคนนะ ว่ามีทัศนคติกับเกมนี้ยังไง <laughs> ผมนี่ก็เล่น จู่โจมนะผู้แม่ไม่ใช่เขาไม่ได้เอาจู่โจมมาเขาเอา M7 มา M7 มันอัพเป็นฟูลี่ได้นะ M4A A1 ป่ะ E8 ก็เพื่อนเราอยู่ทางนู้นนะ เพื่อนอยู่ทางนู้นนะก็จะไปกับเพื่อนดีไหมก็ ผมก็ต้องรู้สถานการณ์นะ ตอนนี้ผมเอาสายจู่โจมมาเล่นนะซึ่ง รถถังค่อน ข้างหม่องแกงมากอะไม่ได้อัพให้อะไรเลยเราต้องอัพก่อนนะถ้าจะเล่น ก็จะทำให้เราสนุกขึ้นมากอะถ้าเราไม่อัพนี่ต้องทำทีก็ปิวแล้ว พูดมากอะใครเกลียดขี้ปากผมก็ คอมเมนต์ด่าได้ฮะแต่เบาๆหน่อยละกันครับ ผมไม่ไหวแล้วกับคำด่าคำพูดคำจาของพวกคุณเนี่ย ทรงแรงเหลือเกินนะเฮ้ย ไม่โดนโดนหินเฮ้ยมาช่วยเพื่อนก่อนก็ได้อะมาแล้วว้าว เรามาช่วยแล้วเพื่อน โอ้ฝั่งนู้นใส่ผมมากเลยวะ มา สักหน่อยเถอะสักหน่อยเถอะ ถึงระยะไหมอะ ระยะอยู่นะ ระยะอยู่นะ ยิงมันเลยเพื่อน ยิงมันเพื่อนโอเค very good sir ผมค่อนข้างที่จะเล่นเก่งเล่นเป็นเลยทีเดียวเชียว ใช่ครับผมแล้วนี่ ฟ้าก็ เขียวว่าโอ้โหเจาะเกาะไม่เข้าที่รัก ผมจะชอบคนนี้จริงๆเลย ถ้าแรงกว่านี้ความแม่นนี่ผม คือผมยิงแล้วผมปล่อยเมาส์อยู่แล้วไงคือแบบ เรื่องความวางบรรจงยิงผมว่ามั่นใจอยู่นะแต่ว่า ไอ้ เป้าเล็งเนี่ย เป็นอะไรโอ้ยิงส่วนหัวแม่มีหลบทานมีหลบทานไอเด็กนี้ ไอเด็กนี่มันดื้อนะเด็กนี้มันดื้อเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงผมไปลำบากมากฮะถ้าจะไปทางนี้ อ้อมหลังไปตามเขาไปถูกแล้ว เอาเพื่อนผมไปอะไปแล้ว จ้าเพื่อนโอ้ยเพื่อนอยู่ในวงล้อมแล้วนะทำไมเล่น ผมก็ต้องทางนี้ ไปช่วยยิงหน่อยแล้วกันนะ รถผมมันเคลื่อนที่ไม่ค่อยเหี้ยอะไรโคตรไวแต่ว่ามันจ้า จะไปยิงทางไหนดีทางนี้คันนี้ก็แล้วกัน คันนี้ก็แล้วกัน โอ้โหยังไม่ทันนะโอเคจบแล้ว very good sir จบอย่างง่ายได้เนี่ยแม่เพื่อนเขาเล่นดีจริง รีบกดกันแต่เขาชวนเล่นอีก ผมไม่ได้เล่นคันนี้เนี่ยผมเล่นจูนูอ่ะบ้าโบ เดี๋ยวหนึ่งเนี่ย โอ้โห เอาว่ะเอาเรื่องอยู่นะครับประสบการณ์ ก็สำหรับใครที่ไปอัพ อเมริกานี่ผมกะว่าจะเล่นทีหลังนะแต่ว่า ปลดก่อนแป๊บนึงอ่ะ เล่นจูนูดีกว่าแป๊บนึง เกือบลืมคอนเซ็ปต์ของคลิปนี้เลย ทดสอบปริภาณจูนูกันต่อฮะ ก็ เต็มคาราเบล <laughs> เต็มคาราเบล เดี๋ยวนี้มัน เต็มคาราเบลไอคลิป TikTok ว่ะที่มันดูดจนลอยป่ะคาราเบลเต็มคาราเบล แล้วหนุ่มกันชัยก็เอาไปออกคาราเบลคาราเบลคาราเบล มันเป็นว่าอะไรเต็มคาราเบลเต็มที่เลยใช่ไหมคาราเบลเนี่ย คาราเบลมันแปลว่าอะไรเต็มที่เหรอ ที่เหรอ ก็เอาดันทะเลทรายแต่ <laughs> สีโคตรแป๊ดเลยฮะ แม่จุดสังเกตของทีมจริงๆเลย เขาจะลงมาไหม ผมรอให้เขาลงมาอยู่เปี้ยงโอ้จินตนาการสำคัญคือความรู้อะ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์กล่าวไว้ ตอนนี้ อยู่จุดที่เรายิงไม่ได้จริงๆที่รัก ที่รักเธอ ทำไมเขาไปอยู่ตรงนั้นกันหมดวะจุ๊ย โอ้ยเชี่ยฝั่งนู้นก็มีเหรอแป๊บนึงอะยิงฝั่งนู้นก่อนได้เจ้า อุ้ยเชี่ย โคตรอืด กำลังเครื่องยนต์โคตรทุเรศเอื้อ ผมไม่ได้อัพไง ถ้าผมเข้าไอ้ที่ยิงไม่โดนควยงงเลย ผมนี่งงเลยอะแต่เกาะหน้าด่านนะยิงไม่เข้ายิงไม่เข้านะ ไอ้อ้าวติดดินไอ้เหี้ยงงเลย เฮ้ย กูเล็งไปเต็มแทบตายติดดินกูถามจริง โอ้โหไอ้เหี้ยอย่างนี้ยิงโดนเมื่อกี้ก็ตายแล้วไอ้เหี้ยสองนัดอะควยกูตายก่อนไอ้เหี้ยเอาจริงๆหลังคากระเด็นเลยฮะเปิดเลย โอเค ออกก่อนไอ้เหี้ยไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่ไหวไอ้เหี้ย โดนล้อม มันไปติดไอ้ตรงภูเขาเมื่อกี้อ่ะ โอ้ยมาชิริก็ได้อะมา ผมคลิปนี้ผมเล่นไปเรื่อยแล้วไม่เอาละไอ้เหี้ย ใครอยากดูรีวิวจูนูเดี๋ยวผมค่อยไปรีวิว ตอนมันอัพเต็มแล้วกันนะ ตอนนี้ไม่น่าที่จะไหว อะ โอ้โหว้าว เมื่อพิฆาตโอ้เขามีพิฆาตทุกถัง3คัน แล้วที่เหลือติดอันดับ ว้าว ไม่ติดอันดับเดี๋ยวพูดผิดนี่ มียศแล้วมียศแล้ว ฝั่งเราก็มีคันที่รู้จักเยอะแยะมากมายเลยอะ เชอริโอเทีย ชื่อค่อนข้างเท่เลยทีเดียวเชียวไม่รู้จักนะชื่อเท่หมด <laughs> หรือว่าเอาส่วนหัวทองมาสองอันอะบ้านจนเอามาแค่สองอันนี้ก็พอแล้วเอาไว้ใช้ฉุกเฉิน แต่ถ้าฉุกไม่เฉินแล้วก็ <laughs> ใช้กระสุนเงินไปก่อนละกันน่ะยิงผีดิบกระสุนเงินเอ้ย จ้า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  เขาเห็นกูแล้วกูยังไม่เห็นตัวเขาเลยเฮียโคตรเฮียเลย ความยุติธรรมอยู่ไหน เขาเห็นผมได้ยังไง ไอ้เฮียอยู่ทางนู้นทางนู้น นี้ก็มีเหรอ มาตัวเดียวอาจจะตายได้นะเพื่อน พวกเขายิงเราแรงอยู่เนาะ เรายิงเขาเท่าไหร่ดิ เขาไม่เท่าโอ้เพื่อนยิงแรงชิบหายโอ้ tier 8โอ้ลืมดู tier เลยเฮีย tier 8ไอ้สัตว์ โกแรงไปสู้กับ tier 8ได้ยังไงกัน ผมก็ลืมไอ้เฮีย tier 8ไอ้สัตว์เอ้ย สู้แบบไม่ดู tier ตัวเองเลยอ่ะที่รัก ที่รักภักดีโอ้โหไอ้เหี้ยมีปูน เวน กูนึกว่าจะยิงได้เลยเมื่อกี้แม่ ผิดปูนนะผิดปูนจบปูนไปหนึ่งทีที่รัก คอนเทนเนอร์ยิงไม่ทะลุใช่ป่ะ นี่เลยคันนี้ เขาเรียก เรานี่ร้ายนะเรานี่ร้ายนะเดี๋ยวก่อนปั๊บปั๊บ อ่ะกูติดดินนี่ โอ้ยที่ต่อก็ไม่เข้าคุยเถอะคุยมากครับคุยมากครับบอกแค่นี้โอเคเพื่อนเรายิง ที่นี่ tier 7กูไม่กลัวหรอก tier 7กูไม่กลัวหรอกกูบอกเลย tier เท่ากันเขาไม่กลัวหรอกครับ พอ tier เยอะกว่านี้ได้ไหม อะไรอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ reload กระสุนไวเลยที่รัก ทำโอ้ยที่ต่อก็ไม่เข้าได้ไงงงเลยครับ โอ้เกม bug หรือเปล่า แต่เพื่อนเราหายกูนึกว่าเธอยิงกันก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนสองทิศไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนจะตาย จะตายที่รัก ที่รักครับลุยมาเลยเพื่อนโอ้กูโดนฝั่งนู้นยิงเหี้ยโมเดลลิงอีกฝั่ง ไม่เงยโอเคเพื่อนเราเก็บได้ฮะ ดูสีเท่ากันด้วยจะเป็นยังไงดู ผมก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรก็ทำคลิปให้ดูแล้วกันนะซึ่ง ช่วงนี้ผม เหมือนแบบ ห่อเหี่ยวอ่ะไม่รู้จะทำอะไร เอ้ย โอ้โห300โอ้700 What the fuck tier 8เหรอ เชี่ยยิง700ถามจริง ครึ่งหนึ่งของชีวิตเลยนะ <laughs> ที่เราทำหายไป โอ้โห เยอะคือแบบโดนยิงทีเดียวก็เกือบตายแล้วอะคือแบบเลือด 1,000 ยิงเหลือ300เฮียแล้ว ตัวกระจอกมันยิงอีกทีหนึ่งก็แตก ปะเจ้ย โอ้โห จบกันเลยฮะชีวิต แม่น่าเสียดายจริงๆ ก็ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคแถมให้จานหนึ่งแล้วกันเนาะ นี่ก็เล่นโอ้ลบ10,000เลยเหรอ <laughs> ก็กระสุนทองหรือเปล่าน่าจะเป็นกระสุนทองอะแพงแพงมากนั่นเอง ก็เมื่อกี้เล่นชิลิใช่ไหม ก็มา เล่นจูนุต่ออะจูนุ ผมไม่ได้อัพ5เลยไปเลยฮะ เราลองอัพก่อนแล้วกัน โอ้แสนเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะถ้าผมอัพคันนี้ไปได้ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ คันนี้กี่บาทวะ ถ้าผมตีราคาน่าจะแบบ แสนขึ้นอะน่าจะ ล้านหนึ่งอะประมาณล้านหนึ่งได้อะ พอ tier 8แล้วอะไอย tier 7แล้วอะโอเค มาเป็นจูนุเรื่องเนี้ยเก็บตังค์ไว้ก่อน <laughs> อีกตาก่อนจบคลิปนี้กันไป โอ้ยรูปแบบการลบเอ้ยลบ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 ไม่มีบวก โอเค very much เอากูอยู่หน้าเลยเหรอเนี่ยไม่เอาอะ <laughs> อย่าไปอยู่หน้าเลย ตามใครสักคน คนหนึ่งคนคนที่รักเธอมานาน <laughs> ใช่ตัวตนหัวใจหนอกสายตาโอ้เรามีรถถังพิฆาตด้วยฝั่งเขา มีปะวะดูวะ โอ้ไม่มีนะ เรามาดูกันว่า รถถังพิฆาตของเราจะนำชัยมาให้หรือเปล่า ผมก็ไปกระริมเลย โอเคน้อยก็ ที่จริงไอ้พวกหน้าที่ตัดลำตัวคู่ต่อสู้นี่มันเป็นของมิเนียมแทงนะแต่ว่า ช่างมันเถอะ เล่นได้หมดแหละ ใครเป็นบัญญัติกฎไว้ล่ะใช่ไหม ไม่โอ้ยเหี้ยเจ้าไอ้เหี้ยกูงงเลยทำไมกูยิงไม่เข้าอะกูลิง เอาผมไม่ เหี้ยกระสุนกูแบบ ไม่มีดวงเลยอะ ผมไม่มีดวงในการยิงเลยวะถามจริง ไปละอย่างเงี้ยละอย่างเงี้ย ประตูทางโน้นนะ โอเค ประตูทางนี้ล่ะ ถ้าเราเห็นเขาเขาก็น่าจะเห็นเราอะสันนิษฐานแค่นี้โอ้ย หนึ่งตัวนั้นเข้าไป ไปเปิดให้ไปโหมโรงให้เลยเหรอแป๊บหนึ่งอะโอ้โหช้าเลยเฮีย ช้าแบบขัดใจงั่งอะ โคตระชาชาชา เลย โอ้โหยิงเฮียกูยิงเฮียอะไรของกูเนี่ยอันนี้ผมพลาดเองอะโทษใครไม่ได้เลยเดี๋ยวเดียว ผมยิงช้าไปรู้หรือเปล่า ถ้าผมพลาดผมยิงแบบจุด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 เลยนะ โอ้ยยิงไม่โดนงงเลยครับ ผมนี่งงเลยครับงงเป็นภาษาปากีสเลยครับ ยิงไม่โดนได้ยังไงวะเมื่อกี้เฮ้ย ไอ้เหี้ยถ้าไม่โดนอีกนะกูก็ไม่รู้ยังไงแล้วไอ้เหี้ย เกมนี้กูเพิ่งยิงได้หนึ่งนัดเนี่ย ไอ้ชิปปล่อยลาย โอเค161 damage 162 damage กดเปิดเปลื้อง limiter ฮะ อย่างนั้นยิงข้างหน้าเขาได้แหละดูถูกแล้วโอ้โห53อะได้อยู่ ได้อยู่นะก็เขายิงเขาไม่เข้าครับผมพลาดมาก พลาดมากฮะ เขาพลาดมากฮะ โอเคดำเนินการต่อได้เพื่อน พลาดนี่ต้องพลาดให้ถูกจังหวะนะพลาดผิดจังหวะชีวิตหาไม่นะ เกมนี้ จังหวะแล้วผมนี่จอมผิดพลาดนะเหมือนชีวิตจริงกูเลย <laughs> ทำที่อะไรก็ผิดไปหมด คุณก็อาจจะเคยเป็นนะบางอย่างโอกาสมันก็โอ้โหสะท้อนออกไอ้คันนี้มึงหันหน้าถูกจังหวะถูกเวลามากโอ้ยคันนี้ยาวอะคันนี้ยาว คันนี้เขาชอบความยาวโอ้โห แล้วมันอยู่โลมิดเลยอะทุกคนเอ้ยกูเหลือสองตัวเฮ้ยแล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งอ้าวไม่ก็กูน่าจะตายแล้วแหละดูจากเพื่อนอีกคน เพื่อนอีกคนหนึ่งก็โอ้โหไม่ก็ที่รัก ไม่มาช่วยกูเลย กูถามจริงกูก็ตายแน่ๆฮะจังหวะเนี้ย กูตายแน่ๆฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อน อ้าว แล้วปืนกูหันไปไหนถามจริง โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะกูตายแล้วไอ้เหี้ย จะตายแล้วเพื่อนไม่มาช่วยด้วย อีกคันหนึ่งคืออะไร เราแบกชนะอย่างนั้นเหรอโอ้โหติดอย่างนี้ชอบเลยอะถ้าเขายิงเราไม่เข้าแล้วก็ เขายิงเราไม่เข้าแล้วก็ โอ้เลือดเราเยอะกว่า เปอร์เซ็นต์ชนะก็ยังยิงกูไม่เข้าเสร็จกูสิครับหันด้านข้างอย่างนี้ คุณคิดว่าเกมนี้เป็นเกมมาริโอเหรอ อ้าวแล้วคันนั้นตายได้ไงงง600น่ะ เวียนกรรม ไปทำอะไรกันเนี่ย โอ้ทีม ไอ้รถถังเบาเมื่อกี้มันเคลื่อนมันหลุดเหรอหรือมันยังไง โอ้หมุนติ้วอะโอ้ยหมุน เมื่อกี้เมาส์นี่ผมนี่หมุนเลย cursor อะ คอมผมมันกากแล้วฮะใครอยากสนับสนุนผมก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะกัน ซื้ออย่างแรกนะที่ผมจะซื้อเลยคือแบบ หูฟังเนี้ยหรือไม่ก็ไมค์ ส่วนใหญ่จะ ก็น่าจะหูฟังติดไมค์นั่นแหละประหยัดดีก็ เงินน้อยๆอ่ะผ่าน ถ้าได้1,000 sub นะก็อุ้ย เยี่ยมไปเลยฮะได้ มันเป็น clan เหรอที่เขาแข่งกันว่าช้างกับเสือเนี่ย เท่ฮะเท่ฮะโอ้โห เอาโปรไฟล์มาด้วยฮะแต่โปรไฟล์สตรอเบอรี่นี่ก็สวยแล้วนะแต่ไม่ถาวรนี่เดี๋ยวประเด็น ถ้าถาวรมันดีมากอะโอเคฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนโปรไฟล์ก่อนอะไรเงี้ยนี่ แม่เดี๋ยวเขาพาผมเปลี่ยนเป็นช้างแล้วกัน ช้างมันเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยอ่ะอันนี้11 ชั่วโมงใช่ไหมอันนี้30 วันว้าว เป็นของ clan อะไรทุกอย่างแหละผมว่า วิสการ์เดียนนะกับทรอปิกสต็อกเกอร์อะผมก็ <laughs> ช้างอยู่แล้วอะช้างมันเสร็จแล้วไปเจ้าช้างใจอะโอ้เขาจะได้รู้ว่าเราคือใคร โอเคอะสำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike ชอบมากๆกด subscribe ให้ผมด้วยไปละ บ๊ายบาย